ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 7แนะนำร้าน RobuxShop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเกี่ยวกับ NPC นะครับผมหรือว่าตัวละครที่ใช้ในการทำ quest นู่นนี่นั่นหรือว่าในการพูดคุยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมนะเป็นการ set spawn นะครับผมสำหรับ NPC ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะประมาณนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่า NPC ตัวนี้มีหน้าที่อะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนทำอะไรตรงไหนอะไรได้บ้างนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมก็มีบางตัวหรือว่า NPC ตัวไหนที่มันเป็นตัวละครลับเนี่ยนะครับผมนะก็สามารถรับชมแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมนะพี่จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคือตอนนี้นะครับผมพี่ได้ย้ายช่วงสุ่มผลนะครับผมไปไว้ท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากดูสุ่มผลนะครับผมก็ดูคลิปวิดีโอนี้ท้ายคลิปให้จบเลยละกันนะครับผมนะฮะก็มีหลายคนอยู่นะครับผมนะที่คอมเมนต์เข้ามาว่าพี่จะเอาสุ่มผลมาไว้หน้าคลิปทำไมนะครับผมทำไมไม่เอาเนื้อหาคลิปมาไว้หน้าคลิปเลยนะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปอยู่ช่วงหนึ่งละกันนะครับถ้าเป็นผลตอบรับที่ดีนะครับผมก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็เดี๋ยวพี่จะย้ายสุ่มผลมาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมจากเกาะนี้ก่อนเลยนะครับผมจากเกาะโจรสลัดนะครับผมนะนั่นก็คือ NPC ตัวนี้นะครับผมอย่างที่พี่บอกไปมันคือจุด set spawn นะครับผมนะหรือว่าจุด save เริ่มต้นนั่นเองนะครับทุกเกาะนะครับผมจะมี NPC ตัวนี้อยู่นะครับผมนะก็หาให้เจอละกันนะครับผมอย่างเกาะนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเป็นจุด set spawn นะครับเวลาเราตายเนี่ยเราจะได้มาเกิดตรงนี้บริเวณใกล้ๆอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะฮะตัวต่อไปเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของ NPC ขายผลนะครับผมนะก็มีเวลาขายนะครับผมสามารถกดเข้าไปซื้อได้นะครับผมนะสำหรับใครที่มีเงินพอนะครับผมก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะ 2 ผลนี้นะครับผมผลบอลกับผลสไปซ์เนี่ยโอกาสขาย 100% เลยนะครับผมนะก็คือจะผ่านวันและเวลาไปกี่วันกี่เดือนนะครับก็คือสามารถกดซื้อได้ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่ามันขายทุกเวลานั่นเองนะครับผมนะส่วนผลในตารางขายเนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนใหม่ทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มหรือสายล่านะครับผมสามารถมาเปลี่ยนผลได้เลยนะครับผมถ้าคุณมีเงินพอนะฮะก็คือแบบผลไหนขายเราสามารถซื้อได้นะครับผมนะส่วนผลไหนที่ขึ้นตัวหนังสือสีแดงก็ไม่สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับผมนะส่วนผลไฟก็คือสามารถซื้อได้นะครับผมราคา 250,000 เบลีนะครับผมนะสามารถไปเปลี่ยนกันได้เลยโอ้โหผลขายเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะคุณผู้ชมคือแบบโอ้โหโคตรดีฮะมีทั้งผลฟาร์มผลล่าก็มีนะฮะโอ้โหโคตรดีอะคุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับผมนะก็คือจำไว้เลยว่า NPC ตัวนี้นะครับมันจะเขียนว่า Blox Fruit Dealer นะครับผมนะเป็นตัวขายผลนั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองก็จำผิดจำถูกนะครับผมว่าตัวสุ่มผลกับตัวขายผลนะฮะถ้าใครดูคลิปวิดีโอพี่มาก่อนเนี่ยจะรู้นะครับผมนะว่าพี่จำผิดจำถูกบ่อยมากนะคุณผู้ชมตัว NPC ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวขายดาบนั่นเองนะครับผมมีทั้งคาตานะนะครับผมแล้วก็มีดาบคาร์ลาดด้วยนะครับผมนะคาตานะเนี่ยนะครับผมจะตีไวมากแต่ว่าก็รู้สึกว่า damage จะเบาลงนะครับผมแต่ว่าดาบคันลัดเนี่ยตีแรงแต่ตีช้านั่นเองนะครับผมนะก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะฮะต่อมาก็เป็นทางด้านของตัวรับ quest นะครับผมของเกาะนี้นั่นเองนะครับผมนะสังเกตง่ายๆนะครับผมตัวรับ quest จะมีสัญลักษณ์ตกใจสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมนะมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปรับ quest ได้หรือว่าสัญลักษณ์ตกใจหรือว่าสัญลักษณ์
อะไรเอ่ยอะไรประมาณนี้นะครับอยู่บนหัวนะฮะแล้วจะมีคำว่า quest สีเหลืองๆอยู่บนหัวนี่คือตัวละครรับ quest นั่นเองนะครับสามารถกดเข้าไปคุยเพื่อรับ quest ตีมอนหรือว่าตีหาเงินฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับผมแล้วก็ mark จุดไว้ด้วยนะครับว่าตรงไหนไม่เข้าใจนะครับผมนาทีที่เท่าไหร่ไม่เข้าใจแล้วพี่จะมาตอบให้นะครับส่วนตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยนั่นก็คือตัวละครที่เอาไว้เปลี่ยนฝั่งนะครับผมตอนนี้พี่เล่นเป็นทางด้านของฝั่ง pirate นะครับผมหรือว่าโจรสลัดนะครับผมถ้าพี่อยากจะเปลี่ยนเป็นทางด้านของฝั่ง marine นะครับผมก็แค่เข้ามาคุยกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่ง marine ได้แล้วนะครับผมนะกฎของเกมนี้ก็คือว่าถ้าเป็น pirate หรือว่าโจรสลัดด้วยกันเนี่ยนะครับผมจะสามารถฆ่ากันได้นะครับผมโดยที่ไม่มีข้อแม้เลยนะครับผมนะจะฆ่าใครก็ได้แล้วแต่เลยนะครับส่วนทางด้านของ marine หรือว่าทหารเรือนะครับผมจะไม่สามารถฆ่ากันเองได้นะครับผมนะแต่สามารถฆ่าโจรสลัดได้นั่นเองนะครับผมส่วน NPC ตัวนี้นะครับผมมันจะมี2ตัวนะครับผมไม่ว่าจะอยู่เกาะไหนก็แล้วแต่นะครับผมถ้ามันยืนอยู่แถวๆท่าน้ำนั่นก็คือตัวเสกเรือหรือว่าตัวซื้อเรือนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่า NPC ฝั่งนี้นะครับผมตัวละครสีดำๆแบบนี้นะครับผมนะจะเป็นเรือแบบประมาณว่าสายเติมหน่อยนะครับผมนะใครที่เติมเรือมานะครับผมก็สามารถเบิกซื้อเรือได้นะครับใช้เงินในเกมในการซื้อนะครับผมแต่ว่าเราต้องเป็นสายเติมก่อนนะครับผมเติมซื้อเรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะฮะขี่เรือโคตรเร็วนะครับผมนะฮะนะครับ NPC ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมันยืนอยู่แถวๆท่าเรือก็คือมีความหมายเดียวกันก็คือเสกเรือหรือว่าซื้อเรือนั่นเองนะครับผมนะเข้าใจง่ายๆนะครับผมนะฮะ NPC ตัวนี้นะครับผมของเกาะกลางนะครับผมจะเป็น NPC ขายอาวุธหรือว่าขายดาบขายพวกปืนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะจำไว้เลยนะครับผม NPC ตัวนี้คือเป็นตัวขายปืนนะครับผมนะชื่อมันก็เขียนว่า weapon แล้วนะครับผมนะแปลว่าอาวุธนั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัว set spawn เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ไม่พูดเยอะนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะมี NPC 1 ตัวนะครับผมเป็น NPC ขายผลนั่นเองนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมาบ้านหลังคาสีเขียวๆนะครับผมจะมี NPC รับอยู่นะครับผมนะสำหรับเกาะกลางของเรานะครับผมสำหรับที่ใครไม่รู้นะครับผมนะถามว่ามันคืออะไรนะครับมันจะมี NPC อยู่ 2 ตัวนะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมจะเอาไว้ทำทางด้านของโยรุ V2 นั่นเองนะครับผมนะส่วน NPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นการเปลี่ยนฮาคิเกาะของเรานะครับผมเป็นการเปลี่ยนขั้นนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับสังเกตนะครับผมที่มือของพี่เนี่ยจะมีฮาคิเกาะอยู่ที่ประมาณระดับแขนนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะเห็นไหมฮะคือแบบเต็มตัวนั่นเองนะครับผมนะก็ดีเหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะฮะเป็นแบบสีสวยดีนะครับผมนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็จำไว้เลยนะครับผมมี NPC 2 ตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะเกาะนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของเกาะทางด้านของเกาะลิงดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะมี NPC ตัวไหนเป็นตัวรับบ้างนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นท่าเรือแล้วก็เป็นทางด้านของ set spawn นะครับผมนะฮะส่วนตัวละครตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนจะมีตัวรับ quest อยู่1ตัวนะครับผมนะอย่างที่เราบอกก็คือมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ยนั่นเองและที่สำคัญนะครับผมเกาะลิงเลยนะครับผมในโลกแรกนั่นก็คือตัวสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะมันจะอยู่ที่เกาะลิงหรือว่าเกาะ jungle หรือว่าเกาะป่าดิบชื้นหรือว่าเกาะอะไรก็แล้วแต่นะครับเกาะลิงนั่นแหละนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็น NPC ใช้สำหรับในการสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยสุ่มท้ายคลิปละกันนะครับผมน้องๆส่วนทางด้านของเกาะบาร์กี้เนี่ยนะครับผมวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามี NPC รับอยู่ประมาณตัว 2 ตัวนะครับผมนะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับที่เรารู้ๆกันก็คือมีตัวรับ quest นะครับผมแล้วก็มีตัว set spawn นะครับมี NPC เสกเรือ 2 ตัวด้วยกันนะครับผมนะตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมีตัว NPC ที่ขาย weapon หรือว่าขายดาบนั่นเองนะครับผมเป็นกระบองกับอะไรสักอย่างนะครับวันนี้จำไม่ได้แล้วนะฮะ NPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะบางคนอาจจะมองว่ามันไร้ค่านะครับเพราะว่ากดเข้าไปคุยแล้วมันไม่พูดอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยนะครับผมนะใช่อยู่ครับผมเพราะว่า NPC ตัวนี้มันต้องทำ quest ก่อนนะครับเป็น quest เหมือนจะเป็นดาบแชงคูดนะครับผมหรือว่าดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับผมเกาะนี้มี NPC ตัวลับอยู่นะครับผมเป็นทางด้านของซันจิขาดำนะครับผมสังเกตง่ายๆก็คือว่ามันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับอยู่ข้างในนะครับและประตูของมันเนี่ยนะครับผมจะมีสีแตกต่างออกไปนะครับผมเหมือนจะเป็นรูปประตูอยู่นะครับให้เราเดินชนเข้าไปเลยนะครับNPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นการซื้อขาไฟหรือว่าซื้อวิชาหรือว่าขาดำซันจินั่นเองนะครับผมนะรู้สึกว่าจะใช้เงินในการซื้อประมาณ150,000ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะสามารถมาซื้อกันได้นะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับผมนะสำหรับเกาะนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเกาะนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวอธิบายทีละอย่างนะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นจุด set spawn แล้วก็เป็นจุดเสกเรือนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ก็คือเป็นจุดรับ quest นั่นเองนะครับผมนะฮะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ peak กว่านั้นก็คือ NPC ลับด้วยนะครับผมสำหรับเกาะนี้ของเรานะครับผมสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีกล่องนะครับผมนะให้เราเดินไปเก็บกล่องแล้วมันจะมีรูด้วยนะครับผมนะให้เราเดินชนไปเลยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีรูอยู่นะครับผมก็คือกล่องมันปิดรูอยู่นั่นเองนะครับให้เราเดินลงไปเลยนะครับผม NPC ลับตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะก็คือเป็น NPC ที่เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งโม้นะครับผมนะโอเคครับผมเข้ามาแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมนะจนสุดทางนะครับแล้วก็ให้เรากระโดด1ครั้งนะครับแล้วก็จะมาเจอ NPC ตัวหนึ่งนะครับผมชื่อว่าฮาซันนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะใช้ในการซื้อหมวกนะครับผมหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนหมวกเป็นสายดาบนั่นเองนะครับผมนะโดยที่เราต้องมีค่า stack นะครับผมหรือว่าเราต้องเล่นสายดาบนั่นเองนะครับถึงจะสามารถแลกได้นะครับผมโดยค่า stack หรือว่าค่าซอสของเราเนี่ย300 ขึ้นไปนะครับผมนะก็คือจะสามารถซื้อได้ถ้าเราไม่เล่นสายดาบยังไงก็คือซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับก็เป็นความรู้ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอไปด้วยละกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับเกาะนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราเดินออกไปก่อนนะครับโอเคผมก็ออกมาแล้วนะครับผมหายใจหายคอไม่ค่อยออกเลยนะครับผมนะเกาะต่อไปเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นเกาะทางด้านของมารินเล็กนะครับผมนะก็เป็นเกาะนี้นั่นเองนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมเอาจริงๆมันก็แทบจะเหมือนกับเกาะแรกที่พี่อธิบายไปเลยนะครับผมนะก็คือจุดรับ quest ตรงนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็มาเริ่มฟาร์มกันตรงนี้ได้เลยก็รับ quest แล้วก็ตีมอนพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็น NPC ต่างๆนะครับผมเป็นจุดขายดาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นจุดขายผลนะฮะแล้วก็ยังเป็นท่าเรือเสกเรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุด set spawn นะครับแล้วก็มีตัวละครตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวละครที่ใครๆหลายๆคนก็มองข้ามนะครับผมนะก็คือตัวละครที่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็น pirate นั่นเองนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกับเกาะแรกที่พี่อธิบายเลยนะครับผมนะแค่มันเป็นฝั่งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันต่อเลยนะครับผมโดยเฉพาะเกาะทางด้านของเกาะสโนนะครับผมนะก็เป็นเกาะต่อไปนั่นเองนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกาะที่ใครๆหลายๆคนต้องมาทำภารกิจหรือว่าต้องมาซื้อเลยเด็ดขาดนะครับผมถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวนะครับผมเราจะไม่สามารถเติบโตหรือว่าแข็งแกร่งได้นั่นเองนะครับผมนะเราต้องมาเรียนกับอาจารย์เลลลี่นะครับผมในเรื่องของการ์ตูนนั่นเองนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับ ability นะครับผม teacher นะครับผมนะฮะก็สามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะครับอันแรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นการกระโดดสูงหรือว่าเป็นทางด้านของแกปโป้นะครับผมนะเดี๋ยวเป็นการกระโดดแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับก็คือสามารถกระโดดสูงได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ สามารถกระโดดหลายๆ step ได้นะครับผมคุณผู้ชมฮะดูฮะคือสามารถกระโดดสูงได้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของ Elemental นะครับผมเป็นการรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของฮาคิเกาะหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะอันนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมนะเป็นฮาคิเกาะอย่างที่พี่ใส่เลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ Fast Step นะครับผมนะก็เป็นการทางด้านของการโซนั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะ เป็นการเคลื่อนที่พริบตานั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเราไม่มีตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับผมเราจะไม่เก่งขึ้นเลยนะครับผมนะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมี NPC หลายๆตัวเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นตัวขายดาบนั่นเองนะครับผมนะเป็นขายดาบเหมือนจะเป็นท่อปงท่อแป๊บอะไรบางอย่างนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมยังมีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะซึ่งนอนแบบเกือบตายตรงนี้นะครับผมนะชื่อว่าซิกแมนนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไปคุยโดยที่ไม่ได้ทำ quest เนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะฮะมันก็จะไล่เรากลับไปอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะตัวละครตัวนี้นะครับผมใช้ในการทำดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับผมถ้าใครรับภารกิจทำ quest ดาบเซเบอร์เนี่ยนะครับผมก็ต้องคุยกับ NPC ตัวนี้แน่นอนนะครับผมนะถ้าใครอยากให้พี่สอน EP แยกยังไงหรือว่าสอนทำดาบหรือสอนหาดาบอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะตัวละครต่อไปเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครรับ quest นั่นเองนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะสามารถรับ quest ฟาร์มบอสต่างๆได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นจุด set spawn นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมท่าเรือก็เป็นจุดเบิกเรือนะครับผมนะฮะเกาะลิงนะครับเดี๋ยวเดินหาก่อนนะครับน่าจะฝั่งนี้หรือเปล่านะครับ9 เมตรนะครับอู้เป็นทางด้านของผลสปินนะครับผมหรือว่าผลใบพัดของเรานั่นเองนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะไปเกาะไหนกันต่อนะครับผมเป็นทางด้านของเกาะโคโลเซียมดีกว่านะครับเกาะโคโลเซียมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเกาะที่มี NPC น้อยพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเกาะใช้ในการPvP ซะส่วนใหญ่นะครับก็เป็นจุด set spawn นะครับผมนะแล้วก็เป็นท่าเรือนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ปกติดีนะครับผมไม่มี NPC รับอะไรใดๆนะครับผมนะจุดนี้ก็เป็นจุดรับ quest ปกตินั่นเองนะครับผมนะสำหรับโคโลเซียมของเราก็มีประมาณนี้นะครับเห็นกล่องไม่ได้เลยต้องขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับโคโลเซียมของเรานะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมเป็นด้านของมารินฟอร์ดนะครับผมนะฮะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกาะที่ค่อนข้างว่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวอธิบายแถวๆหน้าเกาะก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับผมถ้าเรามาถึงเนี่ยนะครับผมจะเป็นจุดทางด้านของเสกเรือหรือว่าซื้อเรือนั่นเองนะครับผมนะเป็นท่าเรือของเกาะมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมถ้าเราขึ้นมาหรือว่าเดินขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็จะเจอ NPC ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็น NPC set spawn นะครับผมขออนุญาตเก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเห็นกล่องไม่ได้คุณผู้ชมโอเคผมแล้วก็ถ้าเราเดินแบบเบี่ยงซ้ายมาตรงนี้ไม่ใช่เบี่ยงซ้ายดิเบี่ยงขวามานะครับผมก็จะเจอ NPC ลับอยู่ตัวนึงนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ลับหรอกนะครับผมถ้าเรามองดีๆมันก็จะเห็นนะครับแต่ถ้าเรามองไม่ดีมันก็จะไม่เห็นนะครับผมนะเป็น NPC ใช้สำหรับในการขายหนังสติ๊กหรือว่าเป็นปืนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นปืน cannon bomb นะครับผมนะนี่ปืนนี้เลยนะครับก็ราคาอยู่ที่100,000เลยนะโคตรแรงนะครับคุณผู้ชมก็หาซื้อกันได้นะครับสำหรับปืน cannon นะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมก็เป็น NPC รับ quest นั่นเองนะครับผมนะก็มีสัญลักษณ์สีเหลืองๆอย่างที่เราเข้าใจกันเลยนะครับผมนะรู้สึกว่าเกาะนี้จะหมดหรือยังนะครับผมนะ อ๋อยังมีตรงนี้อีกนะครับผมนะเกือบลืมเลยคุณผู้ชมก็ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมนะก็คือสามารถกระโดดขึ้นมานะครับผมเข้ามาแล้วจะมีรูลับหรือว่ามีประตูลับ NPC ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างว่าเป็น NPC ลับตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะถามว่าลับยังไงนะครับผมมันลับตาคนนั่นเองนะครับผมนะ NPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมยอมรับเลยว่าน้อยคนที่จะรู้จักมากๆเลยถ้าไม่ใช่ผู้เล่นเก่านี่ก็คือแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราลงไปก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะรู้สึกว่าจะขายผ้าคลุมธรรมดานะครับผมนะเป็นผ้าคลุมแบบสีเทาๆหน่อยนะครับผมนะราคา 50,000 นะครับผมนะเหมาะกับการฟาร์มเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับถ้าใครที่อยากได้นะครับผมก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมโดยชื่อตัวละครเนี่ยนะครับมันชื่อว่าปาลุตนะครับผมนะไม่ใช่ปายุทธนะครับผมนะอ่านผิดขออภัยด้วยละกันเลยครับผมน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับเกาะนี้ของเรานะครับผมนะฮะโอเคผมก็มาถึงเกาะคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวอธิบายทีละอย่างทีละตัวเลยนะครับตัวนี้ก็อย่างที่เรารู้คือมันเป็นจุด set spawn นั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวละครตัวนี้นะครับผมนะสำคัญมากในเรื่องของการไปโลกที่2นะครับโดยเฉพาะถ้าเราเวล700เนี่ยนะครับผมเราสามารถเดินมาคุยกับ NPC ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราเวลไม่ถึงเนี่ยนะครับเราก็จะคุยได้โดยที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะสรุปก็คือนะครับผมถ้าเราเวล700เมื่อไหร่นะครับผมนะเราพร้อมที่จะไปโลก2ปุ๊บเนี่ยให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ทันทีนะครับผมนะแล้วก็สืบเนื่องไปถึงอ๋อเดี๋ยวพี่ลืมไปตัวละครหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวขออธิบายก่อนนี้ก่อนละกันนะครับผมนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นประตูทางเข้าทางออกนะครับผมแล้วก็สามารถจุดรับ quest อีกเหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่ามอนตัวนี้ รู้สึกว่า NPC ตัวนี้จะเป็นเอ้ยอะไรเนี่ย จะเอาใช่ปะ โอ้โห เรียบร้อยฮะโอเคผมก็ NPC ตัวนี้นะครับผมเป็น NPC รับ quest ในการทำฟาร์มมอนนั่นเองนะครับผมนะก็เป็น NPC รับ quest ฟาร์มบอสนั่นเองนะครับผมนะเมื่อกี้แบบ โคตรหัวร้อนเลยอยู่ๆมาเปิดแล้วก็แบบนั่นแหละไม่อยากจะสู้หรอกบอกให้นะครับน้องๆโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกาะนี้ของเราหรือว่าเกาะคุกนั่นเองนะครับผมก็มี NPC ที่สำคัญประมาณตัว2ตัวนะครับผมนะที่สำคัญคือตัวนี้นะครับถ้าเราจะไปโลก2ให้เรามาคุยกับตัวนี้เลยนะครับผมนะแล้วมันเชื่อมโยงไปถึงเกาะมิดทาวหรือว่าเกาะกลางของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งพี่อธิบายไม่หมดนะครับผมนะมันมี NPC อยู่บางตัวนะเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึงนะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนะเป็น NPC ที่สำคัญมากๆในการไปโลกที่2นั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นกัปตัน Experience นะครับผมนะก็เป็น NPC 1ตัวนะครับผมในการที่เราจะไปโลกที่2นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมนะเพียงแค่ไปคุยกับ NPC ที่เกาะคุกนะครับผมแล้วก็กลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผมเราก็สามารถไปที่โลก2ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับกัปตัน Experience ของเรานะครับผมนะ NPC ต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของ NPC ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวรับ quest เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกาะภูเขาไฟของอาคาอินุนะครับผมนะแล้วก็มี NPC ในการ set spawn นะครับผมมี NPC ในการซื้อเรือเบิกเรือนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมันจะมี NPC รับอยู่ 1 ตัวนะครับผมเป็นทางด้านของ NPC บรูคนั่นเองนะครับผมให้เราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับผมปล่องหินตรงนี้เลยนะครับจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะเป็นดาบบรูคนั่นเองนะครับสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมมันจะมีแบบทางด้านของประตูลับอยู่นะครับผมหันซ้ายหันขวาแล้วก็จะเจอโครงกระดูกบรูคนั่นเองนะครับผมนะสามารถซื้อดาบหรือว่าขายดาบอะไรประมาณนี้ให้เราได้นะครับผมนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 หรือเปล่านี่ถ้าจำไม่ผิดนะ 500,000 หรือ 750,000 750,000 จริงๆด้วยนะครับผมนะก็เป็นดาบบรูคนั่นเองนะครับผมนะก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะก็เป็น NPC หนึ่งตัวที่เป็นตัวละครลับนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในที่ลับตาคนนั่นเองนะครับผมนะส่วนเกาะนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมก็มี NPC เท่านี้จริงๆนะครับผมนะมีแค่รับ quest แล้วก็มีตัวละครลับตัวนู้นตัวเดียวนะครับผมนะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเป็นทางด้านของเกาะสกายอ่ะแล้วก็สกายก่อนนะครับเกาะสกายหรือว่าเกาะสวรรค์นะครับผมหรือว่าทางด้านของเกาะแก้วพิสดารทุยไม่ใช่นะคนละเกมแล้วนะครับผมนะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมี NPC หลายตัวมากๆเลยเดี๋ยวเราไล่จากข้างล่างก่อนเลยละกันนะครับผมนะนะครับเมื่อเรามาถึงเกาะสกายนะครับผมหรือว่าเกาะสกายเปียหรือว่าเกาะท้องฟ้าหรือว่าเกาะสวรรค์หรือเกาะแก้วพิสดารอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะเราจะต้องมาเจอ NPC 2 ตัวนี้ก่อนนะครับผมนั่นก็คือคนขายเรือของเรานั่นเองนะครับผมนะอยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผมมี NPC ลับอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปก่อนนะครับจะมีอยู่แถวๆนี้นะครับผมนะอยู่ตรงโขดหินตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับจ๊ะเอ๋นะครับผมอยู่นี่นะครับผมนะ NPC ตัวนี้นะครับผมเป็น NPC ขายหมัดนั่นเองนะครับผมเป็นขายหมัดอิเล็กโทรหรือว่าหมัดสายฟ้า V1 นั่นเองนะครับส่วนราคาในการซื้ออันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช้เงินเท่าไหร่ในการปลดล็อกนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะก็มี NPC อยู่ตรงนี้ 1 ตัวละกันนะครับผมนะเมื่อเราขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับผมนะเป็นเกาะขั้นที่ 1 หรือขั้นที่2นะน่าจะขั้นที่2นะครับแล้วขั้นที่1เราอยู่ข้างล่างใช่ไหมนี่ขั้นที่1นะครับเราอยู่ขั้นที่2นะครับผมนะก็เมื่อเราขึ้นมานะครับผมจะมี NPC อยู่ตรงนี้1ตัวนะครับผมเป็นด้านของตัว God Enel นั่นเองนะครับผมนะ NPC ตัวนี้นะครับผมมันจะอยู่ข้างหลังเลยนะครับผมนะอยู่ข้างหลังปราสาทตรงนี้นะครับผมนะฮะสามารถมาซื้อกันได้นะครับผมเป็นทางด้านของกรอง God Enel นั่นเองนะครับที่อยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ซื้อได้เลยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 500,000 เบลีนเลยนะครับผมนะฮะนี่ไงเมื่อเราสวมใส่เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นการบวกค่าพลังของผลนะครับผมประมาณ 10% หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่เดาเอานะครับผมนะขออนุญาตเก็บกล่องแป๊บนึงนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะที่2ของเรานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงละกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเกาะนี้ไม่มี NPC อะไรนะครับผมมีแค่มอนนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงถึงแล้วนะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุด set spawn นะครับผมนะตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครรับ quest นะครับส่วนตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครขายดาบนะครับผมขายบีเซนโตนะครับผมดาบฟรีในตำนานนะครับผมโอเคผมเกาะนี้ก็มีประมาณนี้เกาะนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็มี NPC ขายดาบแล้วก็มี set spawn มีรับ quest นะครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงละกันนะครับผมนะข้างบนตรงนี้นะครับส่วนข้างบนนี้นะครับผมก็จะมี NPC อยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็น NPC รับ quest นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อข้างบนกันเลยนะครับผมเพราะว่าเกาะนี้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับผมนะฮะก็ NPC ตรงนี้นะครับผม set spawn แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านของจุดรับ quest นั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ครับผมก็เป็นจุดรับ quest เหมือนเดิมนะครับผมนะก็รับ quest ตีบอสตีมอนอะไรต่างๆนะครับผมนะ NPC ตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัว NPC ที่ใช้ในการซื้อฮาคิแล้วก็ตรวจสอบฮาคิได้นั่นเองนะครับผมนะฮาคิสังเกตอะไรประมาณนี้เลยนะครับอย่างของพี่นะครับผมแล้วก็มีประมาณ 5,000 ฮาคินะครับผมเราเรียกอย่างนี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเนาะก็นั่นแหละนะครับผมนะแต่ละคนสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับรู้สึกว่าเกาะนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ NPC ที่สำคัญสำคัญนะครับผมนะฮะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นเกาะที่มองยากมากแล้วก็หายากมากนะครับผมนะถ้ามองในระยะไกลนี้แทบจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมนะก็เป็นเกาะเล็กๆนะครับผมนะหรือว่าเกาะมนุษย์เงือกหรือว่าเกาะใต้สมุทรอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะหรือว่าโลกใต้น้ำนะครับ NPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นจุด set spawn เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นการเบิกเรือซื้อเรือได้นะครับผมนะเมื่อเราลงไปข้างล่างนะครับผมก็เราก็จะเจอ NPC มากมายเลยนะครับก็ NPC ตัวแรกที่เราจะเจอเนี่ยนะครับผมเป็น NPC ทางด้านของKing Neptune นะครับผมนะหรือว่าราชาเนปจูนนั่นเองนะครับในเรื่องของการ์ตูนนะฮะก็เป็นตัวละครที่ใช้ในการรับ quest นั่นเองนะครับผมนะฟาร์มบอสฟาร์มมอนต่างๆนะครับผมนะฮะก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของตัวละครลับนะครับผมเดี๋ยวเราหาประตูก่อนทำไมมันเข้าไม่ได้วะเฮ้ยมันผิดพลาดอะไรปะวะโซได้ไหม โอเคผมมันไม่จำเป็นต้องโซปะวะเดี๋ยวนะโอ้ โอ้อย่างชอบเลยกูก็เดินเข้าหาแทบตายเลยครับผมนะถึงก็ต้องโซเข้าไปที่ไหนได้มันมีประตูอยู่ตรงนี้โอ้โหโชว์โง่เป็นหนึ่งทีอะครับน้องๆส่วนตัวละครตัวนี้หรือว่า NPC ตัวนี้เนี่ยนะครับผมเหมือนจะมีชื่อนามว่าจินเบนะครับผมนะเจ้าชายแห่งท้องทะเลนะชายชาตรีชายชาตรีแห่งท้องทะเลนะครับผมนะเป็นทางด้านของคนขายหมัดกังฟูคาราเต้อะไรอย่างนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะแต่พี่แปลกใจเมื่อกี้โอ้โหกดเข้าไม่เจอนะครับผมหาทางเข้าไม่ได้นะครับผมนะถึงก็ต้องโซเข้าเลยนะครับผมนะที่จริงแล้วคือมันมีประตูเข้าตรงนี้นะครับผมนะโอ้แล้วทำประตูหลอกได้ด้วยนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับโลกใต้ทะเลนะครับหรือว่าเกาะมนุษย์เงือกของเรานะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมนะก็ไม่มี NPC อะไรที่มันเป็นลับๆนะครับผมนะก็สำหรับเกาะสุดท้ายของเรานะฮะก็เกาะนี้เนี่ยนะครับผมเมื่อเรามาถึงนะครับเราจะมาถึงประมาณตรงนี้นะครับจะมีท่าเรืออยู่ด้วยนะครับผมนะก็สามารถเบิกเรือได้นะครับผมสำหรับ NPC 2 ตัวนี้นะครับเป็น NPC เบิกเรือนั่นเองนะครับเมื่อเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมจะมีทางขึ้นแบบนี้นะครับก็จะเจอ NPC set spawn นะครับแล้วก็ส่วนทางนี้ก็เป็น NPC รับ quest นั่นเองนะครับผมนะก็ที่เหลือก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมที่เหลือก็จะเป็นการฟาร์มมอนเพื่อให้เวล700แล้วก็ไปทางด้านโลกที่2นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อะไรผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะเราปิดท้ายด้วยการสุ่มผลละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ jungle เลยนะครับจำได้ไหมว่าพี่มีผลอยู่ในตัวประมาณผลหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งก่อนละกันนะครับผมนะเป็นทางด้านของผล spin นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มผลเลยนะครับผม1 2 3ไปครับผมนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผล diamond นะครับผมน้องๆ <laughs> โอเคผมก็เป็นทางด้านของผลเกลือนั่นเองนะครับผมเกลือกับเกลือเจอกันก็จะเป็นเกลือเกลือนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญพี่ได้อะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมพี่ได้อะไรมาวะมันเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะอ๋อถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นกุญแจเปิดประตูนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมใครรู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย